โหลดหน้า 2 นะครับ หลัง 3 นะครับกำลังสวยเน้นใช้งานดาว 29,000นะครับ เน้นจัดทรงช่วงล่างล้อแม็กโช้คเซ็ตช่วงล่างเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าคันนี้ต้องบอกเลยว่าเน้นใช้งานช่วงล่างต้องจบนะครับ สวัสดีครับผมบี HILANDER นะครับจากอีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้ก็ได้พาลูกค้านะครับ พามาชมรถของน้องเด่นพงษ์ลูกค้าจากบางบัวทองนะครับ กับรุ่นตัวแคปนะครับ SPC นะครับเกรด SDA นั่นเองครับซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ4 นาทีต่อจากนี้นะครับ เดี๋ยวพี่บีพามาดูว่าลำนี้เนี่ยนะครับกับโปรโมชั่น ดาว 29,000นะครับเน้นจัดทรงช่วงล่างล้อแม็กโช้คเซ็ตช่วงล่างเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าคันนี้ต้องบอกเลยว่าเน้นใช้งานช่วงล่างต้องจบนะครับ แล้วก็ต้องได้ล้อแม็กยางดีด้วยป่ะเดี๋ยวพี่บีพาชมครับว่า 29,000 มีอะไรให้บ้างเชิญเลยครับ โอเคเรามาเริ่มที่ตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กตัวนี้จะเป็นล้อแม็กนะครับงานยูสตานะครับ Type CRS นะครับ SSR นะครับ8ครึ่งเท่ากันทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ Offset 25 นะครับเนี่ยครับไม่ล้นนะครับ8ครึ่ง off 25 นะครับ SSR นะครับตัวนี้ รัดเข้ากับยาง Sport X นะครับเบอร์ 50 ทั้ง 4 ล้อเลยสเปคเดียวกันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาลูกค้าใช้งานไปในระยะหนึ่งต้อง สลับล้อเนี่ยก็สามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนกันได้ทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ ก็ประมาณ 10,000 โลนะครับหรือ 15,000 โลนะครับ ก็เปลี่ยนสลับสับยางนะครับแล้วก็ต้องตั้งศูนย์ใหม่เนาะนะครับตามสเปคนะครับโหลดหน้า 2 นะครับ หลัง 3 นะครับกำลังสวยเน้นใช้งานนะครับนี่ครับ เบรกดำนะครับ แล้วก็ตัว ปิดดุมนะครับ สีดำแล้วก็น็อตดำนะครับ เน้นความดุนะครับล้อจะเป็นสีเทาออกเทาดำดำหน่อยนะครับเนี่ยครับหรือที่เรียกว่าเทาแบบ คล้ายๆเทากันนะครับ แต่ว่าเข้มกว่านิดนึงนะครับ ทีนี้ไปดูล้อหลังกันบ้างครับ ด้านหลังนะครับ เราโหลดลงมา 3 นิ้วไม่ดัดแหนบนะครับ แต่ว่าใช้กล่องตันนะครับ ซึ่งเป็นกล่องตันงานของพี่บีเองนะครับ ซึ่งเป็นกล่องตันที่ แก้เพลางัดเพลายันมาในตัวเลยนะครับ ตัวนี้นะพร้อมกับเปลี่ยนโช้คทั้งคู่หน้าและก็คู่หลังเป็นของ Profender นะครับ เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการ ใช้งานการขับขี่นะครับ ให้มันยึดเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาเข้าโค้งแล้วไม่โคลงไม่ย้วยนะครับ เวลาบรรทุกนะครับน้ำหนักได้ดีเนาะนะครับรถมี การ ยุบตัวแล้วก็คืนตัวที่ดีนะครับเวลาที่จ้ำคอสะพานรถจะไม่โยนนะครับเวลาที่เข้าโค้งนะครับรถจะไม่ออกโค้งนะครับมันจะเกาะถนนดีมากๆดีกว่า feeling โช้คทั่วไปนะครับเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถที่จัดทรงโหลดเนาะนะฮะนี่ครับช่วงล่างครับกล้องนะครับแผดมาดูเลยนะครับพร้อมกับท่อนะครับเนี่ยครับท่อนะครับปลายไทเท BB Highlander นะครับกล่องตัน BB นะครับโช้ค Profender นะครับแล้วก็พร้อมกับในเรื่องของตัวเพลานะครับเพลาแล้วก็แก้เพลากลางย้อยให้ด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะโหลดแค่3นิ้วเท่านั้นนะครับ พอโหลด3นิ้วปุ๊บเนี่ยเพลาก็ยังมีอาการที่ย้อยหรือว่าตกท้องช้างอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องแก้ให้เสร็จสรรพเลยนะทีนี้ก็ไปดูภายในกันบ้างนะครับนอกจากที่จะไปดูภายในนะครับในโปรโมชั่นก็จะมีฟิล์มนะครับที่จัดให้ในโปร 29,000 ก็จะเป็นฟิล์มเขียวใสนะครับเขียวเข้มไฮคู R10 R50 ลูกค้าเลือกได้หมดนะครับหรือว่าเป็นเซรามิกก็ได้นะครับหรือเป็นลามิน่าก็ได้เช่นกันเนาะนะครับไปดูภายในกันเลยครับครับสำหรับภายในนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือนะครับคันเร่งไฟฟ้าที่มีให้ในโปรนะครับตัวนี้เป็นของ ECU Power Boost นะครับ ติดแล้วคันเร่งไม่หน่วงนะครับช่วยให้คันเร่งเนี่ยนะครับเวลาเหยียบมาเร็วขึ้นนะครับเวลาที่เราอยากจะแซงมุดซ้ายมุดขวาแซงได้อย่างราบเรียบได้อย่างมั่นใจนะครับไม่ต้องรอรอบนะพร้อมกับตัววัดบูทก็จัดให้ในโปร 29,000 เช่นกันนะครับ แล้วก็ภายในออปชั่นนะครับก็มีหน้าจอให้นะครับในรุ่นตัว SDA ตัวเริ่มต้นนะครับเบาะก็เป็นเบาะผ้านะครับเนาะ แล้วก็มีระบบควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะครับกระจกนะครับปรับไฟฟ้าเนาะนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้เนาะนะครับครับสำหรับที่ใครที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นสาย clean หรือว่าสายแต่งเต็มนะครับสายแต่งเต็มก็จะมีโปรเวอร์ชันดาว 49,000 นะครับในโปรนั้นเนี่ยก็จะมีตัว Defi นะครับมีฝาโปรงคาร์บอนให้ด้วยนะครับซึ่งเป็นฝาโปรงคาร์บอนนะครับเป็นแบรนด์ของพี่บีเองให้เป็นตัวลาย F1 ทรง M เลยนะครับเป็นลายยอดฮิตนะครับเนาะก็ผ้าตารางขนาด 6 มิลนะครับเป็น ทรงที่นิยมอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับสำหรับตัวฝาโปรงที่จัดให้แต่ตัวนี้สาย clean นะครับก็ใช้เงินดาวน์ 29,000 ผ่อนเดือนละ 9,100 นะครับ84 งวดนะครับลูกค้านะครับอยู่จังหวัดไหนนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสามารถออกรถได้ทุกจังหวัดนะครับเรามีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะครับมีบริการส่งรถให้ถึงที่เช่นกันนะครับในเรื่องของการส่งรถนะครับเราเอาขึ้นรถสไลด์ไปส่งให้นะครับแต่ว่ามันจะมีในเรื่องของตัวค่าน้ำมันที่เราต้องไปส่งให้ลูกค้านะครับ ขอค่าน้ำมันจากลูกค้านะครับเพียงแค่ 2,000 บาทนะครับในทุกพื้นที่ที่เราไปส่งให้เนาะนะครับก็ช่วยๆกันไปนะฮะก็ขึ้นรถสไลด์ไปส่งให้นะครับเหมือนรับรถใหม่ที่โชว์รูมเลยนะครับการรับประกันการอะไรก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับช่วงล่างเรามีการรับประกันให้นะครับเซตให้จบๆไปเลยนะครับเพราะว่าสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่พี่บีทำมาอย่างยาวนานและต่อเนื่องนะครับในเรื่องของช่วงล่างนะครับโปรดมั่นใจได้เลยนะครับว่าได้ของดีแล้วก็โปรโมชั่นดีแล้วก็ ผมว่าดีที่สุดนะตอนนี้แล้วครับนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้น้องเบนซ์พาชมรถรอบคันดีกว่าครับ วันนี้พี่บีลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ